ทำอะไรบ้างยัง
ชีวิตจริงเนี่ยฉันเป็นอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อชีวิตจริงตื่นแล้วก็แดก แดกแล้วก็นอนใช่ไหม
พูดจาอย่างนี้ก็จะตายเร็ว
คิดทำมาหากินบ้างไหมอะ
พระสงฆ์ก็พูดอะไรชีวิตจริงฉันดีงามมาก
ดีอะไรอ่ะ ผมผมตื่นมาเห็นป้านั่งกินแล้วว่ะทำอะไรบ้างยังอ่ะป้า ป้า
นี่ไม่ใช่ความจริงเลยอย่ามาพูดนะคนมันตายก็พูดหมดเลยถือปืนด้วย
ความจริงคืออะไรอ่ะ
กูรู้วิธีชีวิตกูดี
ตื่นแล้วก็แดก ตื่นแล้วก็แดก แดกแล้วก็บน
แล้วมึงมันอยู่บ้านกูทำไมล่ะ
หมดแล้วก็นอน
เดี๋ยวกูจะบอกความจริง
บอกใคร
คนบ้านใต้เพื่อนพี่โนดเยอะเลย
อ่าคนบ้านใต้ยังไม่ตายเหรอป้า
ไม่มีตายหรอก
ฮะ
พระสงฆ์กวักมือเรียกเราไปคุยด้วย
วันนี้ป้าพร้อมรื้อแล้วใช่ไหมป้า วันนี้พร้อมที่จะไปรื้อสำนักเพี้ยนหรือยัง
ไม่ต้องมาพูดอะไรทั้งสิ้น
ผมถามว่าป้าพร้อมหรือยัง
กูไม่พร้อมแล้วบ้านกูคือพ่อแม่ ชีวิตนี่คือความฝัน
ก็เมื่อ ก็เมื่อวานป้าไปเปิดมันไม่ใช่เหรอสำนักเพี้ยนน่ะ
ไม่ต้องพูดมากเลยนะ คนมันตายจะแอบยิง
วันนี้นะครับ ป้ารัตนาแท็กทีมผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิรองผู้ว่านะครับ และเจ้าหน้าที่อีกหลายภาคส่วนนะครับ พร้อมจะรื้อสำนักเพี้ยนที่จังหวัดชัยภูมิฮะนำทีมโดยคุณรัตนาหอเลฮะเดี๋ยวเขาเริ่มทำพิธีไหว้เจ้าที่ไหว้เจ้าทางนะฮะ
นี่แหละความจริงจะเกิดขึ้นนะ
เนี่ย
เพื่อนพี่โนเป็นตำรวจแอบยิง
ตอนนี้กำลังทำพิธีไหว้ไหว้ไหว้อยู่นะฮะบีเอาเลย
พระสงฆ์สั่งแหละ
อ๋อตอนนี้กำลังทำพิธีไหว้อยู่นะฮะไหว้สาบส่งสิ่งไม่ดีสิ่งอัปมงคลนะฮะเดี๋ยววันนี้รื้อแน่นอน ป้ารื้อแน่นอนไหม
หรืออะไร
หรือสำนักเพี้ยนเมื่อวานนะที่มันบ้ากัน
ไม่ต้องพูดนะ คุณไม่ใช่ชีวิตจริงมันท่านเลยนะตำรวจพูดกันน่ะ
อ้าว เข้าติดปะเข้าติดป้าพร้อมไหม
กูไม่พร้อมหรอกสำหรับมึงอ่ะ เดี๋ยวคนเขาแอบยิง
แล้วป้าไม่พร้อมทำไมทำไมป้าเด็กแต่เช้าเนี่ยป้า
บ้านกู ชีวิตจริงอ่ะคนที่ไม่จริง คนบ้านใต้เขาเอาตีนกระทืบเลย
ใช่เมื่อวานนี้เห็นแล้วอเนจอนาถใจมากเลย
เพื่อนพี่โนด เขาเตรียมปืนกันเลยเขาแอบจะแอบยิง
และที่เราเจ็บใจอะไรรู้ไหมมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอะเป็นลูกศิษย์เขามีนายตำรวจ เป็นลูกศิษย์เขาและมีทั้งนายตำรวจ มีมีทั้งทนายฟาร์มเรางงมากเลยครับว่า ผมก็สอบถามผู้ว่าผู้ว่าลูกศิษย์เขาเนี่ยมีทั้งนายตำรวจ มีถึงด็อกเตอร์ ท่านบอกว่าอะไรวะอีพวกนี้ไม่มีไม่มีปัญญา
เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิดขึ้นพระสงฆ์พูดอย่างนี้เลยตำรวจ
ดีค่ะ
มาพูดกับเขาเยอะมาก
ป้า ป้า
ไม่ต้องเรียก
ป้าพร้อมที่จะแดกศพหรือยัง
เอ้ยมึงเนี่ยแหละไม่ใช่ชีวิตจริงบ้านกูเลยนะ
ข้างในแหละเขาว่ามีประมาณสิบเอ็ดศพ
คนที่มีความ
แต่บางศพเอา
ความรู้กันทันทีแท้จริง
เอ่อสิบเอ็ดศพนะฮะสิบเอ็ดศพ เดี๋ยววันนี้เราก็จะรู้กันว่าเป็นยังไงบ้าง ป้า ป้าครับ รัตนา รัตนา อ่ามองด้วย
จะเรียกทำไมล่ะบ้านฉันชีวิตจริงนะกำลังจะเกิดขึ้น
ชีวิตจริงกำลังจะแดกไหมป้าแดกอิ่มแล้วเนี่ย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 
แล้วมึงมานั่งยัดบ้านกูทำไมล่ะ
เนี่ย ป้าผมยังไม่ได้กินเลยนะ
คนบ้านใต้เขาพูดกันหมดเลยนะ จะถือปืนยิงเขานะ
ยิงทำไมป้า
เขาพูดสิ่งต่างๆ ในบ้านที่แท้จริง
รัตนา
เรียกอย่างนี้นะคนบ้านใต้เขาขวักมือแล้ว
คุณ คุณไม่ต้องไปปลุกกระทั่งโรงแรมเขามีนา
กูไม่ปลูกให้ละปากส้นตีนพูดอย่างเงี้ยพระสงฆ์มงจะเทศในวัด
เขามีนาฬิกาปลุก คุณโวยวายตั้งแต่เช้านะคุณรัตนา
ต้องมาเรียกเลย
คุณอย่าโวยวายสินี่เขาตื่นกันหมดแล้ว
คุณก็อย่าโวยวายสิพูดอะไรล่ะ ไม่ใช่คนจริงบ้านนี่แหละ
นี่เราตื่นเพราะเสียงรัตนาเขาใช่ไหม นี่ไงเขามาเลยสองคนเนี่ย ตายหาวันๆไม่ทำอะไร นั่งแดกเสร็จบน
แล้วมึงอะเป็นชาวบ้านที่มันแดกบ้านกูทำไมล่ะ คนบ้านใต้ก็พูดกันแล้วเพื่อนพี่โนดน่ะ
อ้าวคนบ้านใต้ไม่มาเลยป้าอย่ามาตอแหล
ไม่ได้ตอแหลละพระสงฆ์ก็พูดกับเราเลยไอ้คนนี้ไม่เป็นคนที่จริงบ้านเธอนะรัตนาใจเย็นๆ
ป้า เขาว่าเสื้อป้ารัตนาสวยเมื่อคืนนัดผู้ชายไว้ใช่ไหมป้า
ไอ้ไอ้ปากสักกระเบือพูดน่ะ เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิดแล้ว
วันนี้รัตนาพร้อมลุยนะครับ วันนี้รัตนาพร้อมลุยแน่นอนครับ พร้อมไหมป้า
กูไม่พร้อมหรอกปากมึงส้นตีนน่ะ
ไม่พร้อมอะ
คนบ้านใต้พูดกันหมดเลย
อันนั้นนัดป้าก็ต้องอยู่ที่โรงแรมนะป้า
มึงพูดดีอย่างนี้ก็ให้มึงตายเร็ว
ป้าผมพูดดีให้ผมตายเร็วได้ไงอะ
แน่นอนพระบอก
ผมพูดดีป้ามันจะตายตายตายเร็วได้ไงอะ
มึงไม่ใช่คนบ้านกูเลยเนี่ย
แล้วผมคนที่ไหนป้า
พระสงฆ์เอาตีนกระทืบเลยอะ
กระทืบใครป้า
นี่แหละบ้านเหนือบ้านใต้ที่เป็นเพื่อนพี่โนตตำรวจอะ
ป้าคุยก่อนนะ
ไม่คุยละ
เอาดิป้า
สองสองวันแล้วปลูกเขาเนี่ยสองวันแล้ว
รีสอร์ทเขานอนกันอยู่ป้า
เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิดขึ้นแล้ว
นั่งด้วยนั่งด้วย
กูไม่นั่งกับมึงหรอกเดี๋ยวคนแถวนี้ก็มาแล้วพระสงฆ์พูดให้ฟังอ่ะ
มาทำงานอะไรกัน
อันไหนเขาจะแอบยิงกันเนี่ยไอ้เหี้ย
งานแต่งครับ
งานแต่ง วันนี้วันอะไรอ่ะ
วันนี้วันจันทร์
อ๋อแต่งวันจันทร์หรือว่าหรือว่าแต่งไปแล้ว
เอยวันนี้ครับงานวันนี้
ป้า นี่เจ้าสาวใช่ไหมเฮ้ยป้า
อ๋อเขา
เนี่ย
ส้นตีนแน่
อ้าวส้นตีนนะครับ
เขาเขาไปตามหา
มึงไม่ใช่ชีวิตจริงบ้านกูเลยนะ คนมันตายพูดน่ะ
แต่ง
อ๋อน้อง
เอาตีนกระทืบเลยเพื่อนพี่โนด
แต่งที่ไหนแถวนี้เหรอ
น้องไปตามหาเจ้าสาวเหรอโอ้โหเจ้าสาว
เนี่ยเจ้าเจ้าสาวมานอนรอใครเมื่อคืนไม่รู้เนี่ย
ไอ้หน้าเฮียพูดคนนี้ขอให้ตายเร็วเลยค่ะพระสงฆ์สั่งเลยนะ
สั่งว่าไงมั่ง
มัน อีพวกนี้ก็จะไม่ใช่บ้านเธอแล้วนะ มันก็จะพระก็จะจัดการ
ป้า ป้าพร้อมยังพร้อมลุยไหมวันนี้ต้องพร้อม
มึงต้องมาสะกิดกูหรอก
พร้อมลุยไหม
เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิดขึ้น
ป้าพร้อมลุยไหม
กูไม่พร้อมรับปากมึงพูดอย่างนี้ก็จะตายเร็วอะพระสงฆ์บอกกับเรามาละ
บี้ตามาเลยบี้ที่ต้องเอาไปไม่นอนนี่คือเนี่ยพร้อมลุยไหมอ่ะทำมือพร้อมลุย
กูไม่ลุยหรอก ชีวิตบ้านกูยั่งยืนนะ
ป้า
เดี๋ยวก็จะเกิดขึ้นแล้วพระสงฆ์พูด
ป้าพร้อมลุยไหม
เดี๋ยวคนมาแอบยิงกันแน่เลย
ป้าต้องบอกพร้อมลุย รัตนาพร้อมลุยวันเนี้ยป้าพร้อมยัง
เดี๋ยวกูมีมีดนะ
ป้าอย่านักเลง
มึงก็อย่านักเลงอยู่บ้านกูเลยนะ
เห็นแทง
คนบ้านใต้พูดกันเลยนะ ถือปืนด้วยเพื่อนพี่โนดน่ะ
ตอนนี้รีโรงแรมก็มองป้าหมดแล้ว ตอนนี้ทุกคนมองป้าหมดแล้วเนี่ยป้า
ไม่มองหรอก
เงียบปากดิเขาได้ยินมาขู่ป้ามาก
มึงเงียบปากที่มึงไม่ใช่คนบ้านกูเลย
ป้าผมมาพูดเบามาก ป้าเสียงบอย
พระสงฆ์พูดเลยนะรัตนาอย่าเชื่ออย่างนั้นนะ
รัตนาใจเย็น คนบ้านใต้เขากำลังมา
เออ มึงใจเย็นๆเลยมึงไม่ใช่คนบ้านกูเลย พระสงฆ์พูดอย่างนี้
อ้าวเขาเนี่ยพระเป็นผัวป้าป้าพูดได้ดิ
โอ้ยไอ้พูดนี้ตายเร็วแน่เลยว่าพระเนี่ยพระสงฆ์พูดกันอย่างนี้เลย
อ้าวเห็นไหมคือเอะอะก็แต่พระไม่ได้แสดงว่าพระต้องเป็นผัวป้า
โอ้ยไอ้พูดอย่างนี้นะกูจะไปบอกตำรวจหมดเลยให้แอบยิงอะ
บอกทำไม
ชีวิตจริงกูก็จะเกิดขึ้น
มาจากจังหวัดอะไรกันนะแค่นี้เอง ก็ไม่ไกลอ่ะ กี่กิโลอ่ะเหรอ ผมเพิ่งผ่านไปอ่ะ อยู่บนจากอยู่อยู่แต่บนเขานะ เดี๋ยวเอารัตนาไปอยู่ด้วยนะ เอา
มึงไม่ต้องมาแต่งเรื่องเลยปากสักกระเบือ
ป้าพร้อมไหม
เฮ้ย
เบาดิป้าตื่น
เดี๋ยวคนแถวนี้นะเพื่อนพี่โนดมีปืนกันหมดเลยตำรวจ
ป้าอย่าพูดว่ามีปืนนี่ตำรวจก็มาจับป้าเข้าคุกหรอก
แน่นอนเลยเขาไม่จับกูหรอกเขาบอกจับไอ้คนที่ไม่ใช่บ้านคุณนะรัตนาใจเย็นๆเป็นความฝันของพวกเหี้ยมันหนักว่าอย่างนี้เลย
ป้าเก่ง ป้า สวัสดีครับ เนี่ย
โอ้ย
เขาตื่นแล้วเนี่ยป้าไม่เรียกเขาตื่นกันแล้วเนี่ยเขาตื่นกันทุกห้องแล้วเนี่ยเขาตื่นกันทุกห้องแล้วป้าเงียบเบาๆ
เนี่ย ทุกห้องเลย ตื่นทุกห้องเลย
มึงต้องมาชี้แล้วมึงแหกปากแหก
อืม
อะไรพูดล่ะ
แล้วใครแหกปากวะ
เดี๋ยวพี่โนดอะไรก็จะเกิดจริงนะ
เมื่อวานก็ทีแล้วเขาบอกเขานึกว่าเปิดโทรทัศน์เขาเปิดประตูออกมาไม่ใช่นี่หว่าของแท้
เนี่ยเขามุดกันมาแล้วเขามุดมาดูป้าเนี่ย ป้าเบาๆอย่าแหกปาก
โอ๊ยอย่ามาตีกูนะ
ให้เงียบปากกูนี่เลย
ไอ้สัตว์เดี๋ยวพี่โนดก็มา ชีวิตจริงพระสงฆ์พูดเลยนะ ใจเย็นๆนี่ไอ้พวกนี้มันแต่งเรื่องกันพูดกับเราอย่างเงี้ย
ขันหมากขึ้นกี่โมงกันนะฮะ
พระโอ้โหเอาอะไรสักเต็มเลยนะ
ขันหมากขึ้นกี่โมง
เรียกตำรวจมาแล้ว เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิดขึ้น
สายหรือเช้าอ่ะ ป้า ป้า ป้าเป็นนาฬิกาปลุกให้โรงแรมก็เหรอ
มึงไม่ต้องมาเสือกปากพูดอย่างนี้นะ ชีวิตจริงคนบ้านใต้ก็พูดกันหมดแล้ว
ใช่เว้ยมันใช่เว้ยมันใช่มันใช่
โอ้ย
เงียบปากด้วย
ไอ้ไอ้ไอ้เนี่ย
เงียบปากได้ไหม
ช่วยด้วย
เงียบปากได้ไหมเงียบปากได้ไหม
หืม
เงียบปากได้ไหม
มึงทำกูอย่างนี้นะ
เงียบปากก่อน
ชีวิตจริงให้คนบ้านใต้ไปแอบยิงมึงเพื่อนพี่โน้ตตำรวจเยอะเลย
เงียบปากก่อนเงียบปากก่อนเงียบปากก่อนเออ
ไอ้แม่เย็ด
เงียบปาก
เดี๋ยวคนมาจริงแล้วเนี่ย
ตื่นทุกเขาตื่นทั้งโรงแรมแล้ว
พระจัดสรร
เขาตื่นทั้งโรงแรมแล้วป้า
เออไม่ต้องแรมหรอก
เขาตื่นกันหมดแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวความจริงก็จะเกิดขึ้นแล้วพระสงฆ์พูดกับเราอะ
เออเงียบปากกันนะเงียบปากกันนะ
มึงเงียบปากเลยบ้านกูนะ
เงียบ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 
อืมเดี๋ยวกูจะเอาความ
เถียงอย่างเดียวนะให้เงียบปาก
แม่ กูไม่เงียบหรอกบ้านกู
อืม
เดี๋ยวมาจริงแล้วพระสงฆ์จัดการ
แม่งป้าโคตรรวยเลยไปจังหวัดไหนก็มีบ้านอยู่อ่ะโคตรรวยเลยว่ะ
ไปนอนโรงไปนอนโรงแรมไหนบ้านแกมด
ไอ้ปากอย่างนี้ขอให้ตายเร็วๆ
เออ ไปโรงแรมไหนต้องเป็นบ้านป้า
ช้างเย็ดไอ้แม่เย็ด
บ้านแกมด
หมดแล้วนะตอนเนี้ย
มึงน่ะ
อ๋อสวัสดีครับหมอปลา
สวัสดีครับ
เป็นไงลูก
วันนี้ที่ไหนครับ
ที่เดิมยังไม่จบเลย
โอ้
เมื่อคืนดูกันหรือเปล่าลูก
เมื่อคืนผมยังอยู่นี่เลยครับผม
นั่นแหละ อ๋ออยู่นี่มันในรู้ข่าวเมื่อวานใช่ไหมครับสวัสดีครับลูกสวัสดีครับสวัสดีครับป้านานา
สวัสดีครับป้า สวัสดีครับ
นี่นี่เนี่ยน้องๆอ่ะเออ FC FC
ขอพรหน่อยครับ ป้า
อะไรนะ
คนคนดีกันหมดเลยนะป้า
อืม
ดีในบ้านนี้ดีแล้วล่ะ
อืม
พี่โนดเป็นตำรวจนะ
ครับ
อืม
เรือเหรอ ใช่
เพื่อนตำรวจเยอะ
พี่โนดเป็นตำรวจแต่เขาเป็นโจร
ไม่ได้เป็นโจรหรอกไอ้นี่เป็นควาย
แกน่ะเป็นควาย
ไอ้สัตว์
ด่าอย่างเดียวเลยนะ
เออคนมันตายก็พูดกันหมดแล้วนะรัตนาใจเย็นผมแอบมองดูแล้วถือปืนกันด้วย
ใครแอบมอง
เฮ้ยตำรวจเพื่อนพี่โนด
อ๋อนี่มาจากจังหวัดเลยเหมือนกันหมดเลย
ใช่ครับ
จากเมืองเลยครับมาจากเมืองเลย
เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวหรือเจ้าสาวอะ
เจ้าบ่าวครับ
เป็นเจ้าบ่าวครับ
เอาเจ้าบ่าวเพิ่งเทไปหมื่นไม่ใช่เหรอ ที่เลยอ่ะใช่ไหม
อืม
เพราะว่าเมื่อวานนักข่าวไปสัมภาษณ์ตอนนี้ผู้หญิงกับผู้ชายก็อยู่ด้วยกันนะ ผู้หญิงผู้หญิงอยู่ผู้ชายนะ
เอาเลยครับ
ตอนเนี้ยที่เลยอ่ะ ผู้หญิงเนี่ยไปอยู่ผู้ชายแล้วตอนเนี้ย ลูกผู้หญิงก็มีลูกมาเลยนะผู้ชายก็มีลูกแล้ว
กับตาลปัดเนาะ
เมื่อวานคุยกับนักข่าวข่าวไปสัมภาษณ์มาป้า ป้าบอกที่เป็นเจ้าสาวเขาที่ว่าเขาตกลงไว้แสนหนึ่งเข้ามาหมื่นหนึ่งค่าตัวป้าหมื่นเดียวอ่ะจริงไหม
มึงไม่ต้องมาแต่งเรื่องในบ้านกูเลยนะชีวิตจริงบ้านกูเป็นคนดีหมดทุกคนเลย
ดีทำไมต้องด่าด้วย
เฮ้ยก็มึงมาอยู่บ้านกูก็ด่าสิ
แหมตอแหลนะเราเนี่ย
พระสงฆ์จัดก่อน
ด่าจนฟันหน้าไม่เหลือแล้วเนี่ย
อืม
มึงไม่ต้องชี้หน้ากูเลยมึงอย่าชี้หน้ากูมึงชี้หน้ากูทำไมมึงชี้หน้ากูทำไม
คนจะมาแอบยิงมึงตาย คนจะแอบยิงตายเดี๋ยว
ยืมนะยืมนะเนี่ย
ไอ้แม่เดี๋ยวมาที่แอวแล้วเนี่ย
เดี๋ยว ที่ที่ไหนไม่มีใครเห็น คุณน่ะจะตบผม
กูตบมึงทำไมล่ะไอ้เหี้ย
อย่าปากสั้นอ่ามีแล้วมีดบลูทูธมีดบลูทูธอ่ะเราจะถ่ายรูปคู่กับเมียหรือเปล่าล่ะมาถ่ายเลย
อืม
กูไม่
เฮ้ย
ถ่ายได้ลูกมาเข้ามาถ่ายได้
ได้เป็นเมียมึงหรอกมึงเอาควายเป็นเมียมึงไอ้
เอาถ่ายได้
ไปไปถ่ายได้เลยลูก
สัตว์ไอ้หน้าด้านเดี๋ยวชีวิตจริงกูเอาเรื่องแน่
มานี่
กูไม่นั่งนะหรอก
ตั้งมานั่งตรงนี้
ไอ้สัตว์
ร้อนร้อนอย่านั่ง
อย่าอย่า
ไอ้เหี้ย
นั่งนั่ง
นั่ง
นั่ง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 
เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิดขึ้นนะ
นั่งให้นั่ง
นั่งเฉยๆนั่งเฉยป้านั่งเฉยเออนั่งเฉย
ทำอย่างนี้นะ ทุกคนเลยในพระพูดน่ะ
เออนั่งเฉยใจเย็นใจเย็น
ถ่ายเลยถ่ายนั่งถ่ายเลยถ่ายถ่ายไป
อ่าถ่ายได้ลูกเอาถ่ายเลย
เก็บไปหมดไม่แค่ถ่าย
ป้าครับขออนุญาตนะครับ
อืม
นี่ไม่ใช่ชีวิตจริงว่าฉันเลยศักนินรัตดาวาสนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาใสายลุงพระสงฆ์ก็ตีนกระทืบเลยให้เราเห็นน่ะ
FC FC ป้าเขา FC ป้า อืม
นั่นผัวใหม่
อืม
ยิ้มหน่อย
แล้วนั่งข้างๆนะ
ยิ้มหน่อยป้า
อืม
ป้าเขาขอถ่ายรูปดีๆ
อ่ะยิ้มหน่อยดิ
ไอ้สัตว์
อืม
ถ่ายกันยังถ่ายกันยัง
ได้ยัง ยืนก็ได้ไหม โอเค
มึงทำหนีกันไปไหนก็จะตายเลย
เฮ้ยเขาถ่ายรูป เอ้า
มึงจะมาเฮ้ยได้ควาย
เอาไม่เป็นไร
เดี๋ยวมามา
เดี๋ยวคนแถวนี้ก็จะมากันแล้ว
เออเออ
ตอนนี้ปลุก
พระสงฆ์จัดการ
ปลุกทั้งโรงแรมนะครับ เขาขอถ่ายยา
อย่า
มึงอย่าหย่าเลยไอ้เหี้ย
อื
เมื่อคนไม่ดีคิว
เดี๋ยวคนแถวนี้ก็ถือปืนกันแล้วเพื่อนพี่โนดน่ะ
อืมอืมอืม
พระสงฆ์จัดการ
อืม
ป้า
เขาบอกกว่าจะได้ถ่ายรูปนี่โหดเหลือเกินนะ
ป้าเป็นอะไรมากไหมป้าเขาขอทะลุกระด่าเขาเนี่ยเป็นอะไรมากไหม
อืม
บ้านกูอ่ะคนเฮียอยู่อ่ะ
อือหือ
ป้า ป้านี่รวยมากเลยนะ
เออ ดีแล้วล่ะที่ปากพูดเนี่ยมึงอะจนมากนะ เนี่ย คนบ้านตายเขาบอกจ้องแล้วนะรัตนาใจะเย็นๆโทรมาบอกเรา
เหรอ โทรมาบอกว่าไงป้า
เพื่อนพี่โนดละ
อ่าเพื่อนพี่โนดอีกแล้วพี่โนดนี่เพื่อนเยอะจังเลยนะ
แน่นอนตำรวจน่ะ พระสงฆ์จัดการ
จัดการว่าไงป้า
ให้ฆ่ามึงอะ
อย่าชอบดูนี่
กี่นาทีแล้ว
ใจ
สิบสอง
ฮะ
สิบสองเลิกแล้วพอนะ
โอเคพอถือไว้ถือไว้
ลงนะ